มาเด้อจ้ากินตำบักหุ่งนำกัน ตำซั่ว ตำซั่วแบบอีหลีอีหลอ หยุมหยุมหยุมคำใหญ่ๆ
มันจืดไปเหรอตำไว้ ครึ่งชั่วโมงนะ ว่าสิหา มุมได้
แซ่บเก่า อืม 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 เป็นข้าวปุ้นอยู่ของเรา อืม เนื้อข้าวปุ้นให้ อืม กินหลายๆคนแซ่บคัก
สิก่อน บ่มั่นใจเด้ บ่มั่นใจในการกระทำ
อืม แบบอยู่ เออเออเอออู้น้ำผักขา
ขาดหวาน
อืม สมไปนิด
ขาดหวาน
เนี่ย เออ
ฮะ
อืม
มันเป็นยังแสบ
แซ่บคือเก่า
เปล่าเลย
เลือดมันจะเค็มๆไม่เป็นไรเนี่ย
น้ำผักขาแทงมือ เลือดแตกซะ อืม นี่สีได้นี่สีไว้ด้วยนี่ หิวแห้ง น้ำจะได้ยังแข็งค่ะโอ๊ยนั่นที่ละ อยากกินน้ำบ่ มาดูจำนะคุณ
ก็สิว่าบ่ให้กูกินน้ำลายเพิ่นก็สิว่า
อืม แสบแสบแสบกับบ่ให้กินน้ำเนาะ
ยังคือจำ
ขออภัยเด้อจ้ะ กินบ่สุภาพปานใด ผักกาดหิน
สมหน้าเอาเนาะขาดหวานไปนะ
ผมไปน้อยนึง แต่เพื่อเก่าละ อืมคนไทย
มันต้องกิน
อู้
ทำมาแล้วต้องกิน
อืมเจ้
แต่ทางบ่ดีเลย
เขียวเล็กบ่
อือ
หมูยอค่อยหายไปไหนหมดเนี่ย ไม่เห็นหมูยอสักชิ้นเลย
หนูก็แค่เล็กไม่เห็นเป็นไรเลย
อืม อืมเขียวเล็กมันไม่เหมือนกัน
ดู
อืม หมูหยอกินอยู่บ่หมูหยอเด็กๆ แซ่บแห้งจ้ะ กินตอนเวลาใดเนี่ยอู้ยอย่าตำกล่องเด้อมันสะเทือน
สามทุ่มกว่า
อันเวลาตีสองเนี่ย
ส้มตำรอบดึก
ดึกซุมื้อจ้า
ยับกล่องมา คลิปที่ถ่ายน่ะสิมีถ่ายเวลา ถ้ามื้อใดกลับมาเร็วจ้ะ ก็ได้ถ่ายประมาณสามทุ่มกว่า ลางมื้อกลับมาฮอดห้องสามทุ่ม ก็สิได้ถ่ายเกือบห้าทุ่ม ยามเช้าก็ถ่ายช่วงเที่ยงเที่ยง ข้าวเช้าข้าวเที่ยงนะ เวลา เวลาถ่าย
อำซอผัก
อืม หวานอยู่จ้ะ
อืมแซ่บ
อืมก็ฉันข้าวปุ้น ถั่วงอกมันขมเมืองสิยังกินถั่วงอก อืมถั่วงอกมันดิ อืม เอาปิ่งปลาเค็งมากินไหม
มันจะเปลี่ยนไปเขียน กระดูกกันเหนียว
อืม
หนัง
บ่ดอก ปลาทูยังบ่มีคนกิน อืมหมากอันนี้แซ่บแซ่บหวาน
ตัวพี่น้อง ตัวแต่พี่น้องคือ
หวานดี
มันแบบไม่สูง
อืม คนขึ้นมาปะ อืมตอนญี่ปุ่น ขายเขาดีแห้งขายเหมือนบ่บ่ได้จงแบบกินพ่อหอ มื้อเหลือหลายก็เหลือหลายเนาะ มื้อหมดก็จนบ่ได้เหลือกิน อืม คนใส่น้ำค่ะ อืม สิลำลาเด้อจ้ะ ไปกินต่อให้หมดอยู่ดอก คลิปยาวล่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า